วันนี้จะมาทำเห็ดโคลนนะครับ เป็นเห็ดเปรี้ยว ทำเห็ดเปรี้ยวโบราณกันนะครับ ตามขั้นตอน ทีแรกก็จะมาเกา แล้วก็มาล้างทำความสะอาดสองสามน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มีขี้ดิน สูตรเห็ดเปรี้ยวโบราณนะครับ รุ่นปู่ย่าตายาย เห็ดโคนก็จะโลประมาณ200กว่าบาทนะครับ ที่มันบานแล้วประมาณ250 260นะครับ ถ้ารวมตัวก็อยู่500กว่าบาทนะครับ แต่เป็นดอกใหญ่นะครับ เห็ดโคน เมืองกาญนะครับ กาญจนบุรี เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จ เดี๋ยวจะ ถ่ายขั้นตอนต่อไปให้ดูนะครับ ทำเห็ดเปรี้ยว สูตรโบราณนะครับ
เที่ยง
เมื่อเราล้างจนน้ำสะอาดแล้วนะครับ เราก็จะแยกออกมา จากน้ำนะครับ
เที่ยงคืนตรง
เห็ดโคนจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปคือใส่น้ำปลา แล้วก็ผสมผงชูรสหน่อยหนึ่ง จนน้ำเห็ดมันออกแล้วเอาไปต้ม ต้มจนน้ำเห็ดออก เวลาจะกินก็คือ ซอยหอมแดงและ ซอยพริกใส่นะครับ เขาเรียกยำเห็ดเปรี้ยว ครับ จะใส่หม้อแล้ว น้ำปลาเราก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลา เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะกะ ขนาดน้ำปลาเท่าไหร่ที่มันจะไม่เค็ม ที่รสชาติมันออกมาแล้วจะเปรี้ยวที่กลมกล่อมพอดีนะครับ
จะว่า
มัน เอาไว้ประมาณกี่ชั่วโมง
เที่ยงคืนเอาลองนับดิ เที่ยงคืนตี 1อะตี 1อะ
ครับเดี๋ยวจะเทน้ำปลาใส่แล้วก็เอาไว้ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มพอดีนะครับ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีมาประมาณ6 ชั่วโมงหรือ7 ชั่วโมงนะครับประมาณ7 ชั่วโมง จะเทน้ำปลาใส่แล้วเดี๋ยวเรามาต้มอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาใส่น้ำปลาจะใส่
ถ้าบ่เค็มก็เดี๋ยวพอสุกแล้วพอชิม ถ้าบ่เค็มก็เติมทีหลัง
นะครับ อันนี้ขั้นตอนที่เราจะใส่น้ำปลาต่อไปนะครับ ใส่น้ำปลาไปแล้วจะหมักไว้ประมาณ6 ถึง 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยมาต้มอีกทีหนึ่ง ถ้ามันไม่เค็มหรือรสชาติมันไม่ได้ค่อยมาเติมน้ำปลาทีหลังได้นะครับตอนที่เราต้ม
ป้าปิด
เดี๋ยวฝาหม้อปิดหรอ
อืม ตั้ง
ไปตั้งไว้บนเตาแก๊สเลยวะ
ตั้งไว้นั่นบนเตามันจะหักไป
เดี๋ยวไปเอาฝาหม้อมาปิดแล้วก็ตั้งบนเตาแก๊สรอนะครับ